คนพิษณุโลกได้ยินเสียง กลองมังคละจะแอบ สั่นเท้านะครับไปด้วย ท่าแรกเป็นท่าเทิดพระเกียรติและบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่นเอง นี่คือ 13 ท่าอัตลักษณ์ที่ท่านรณชัยจิตวิเศษได้นะครับมอบงบประมาณสนับสนุนให้เป็นท่าไร่รำอัตลักษณ์ประจำจังหวัดพิษณุโลก นี่คือท่าเทิดพระเกียรติและบูชาพระพุทธชินราชนั่นเอง เชอะเชอะเชอะ รำมังคละใช้รำในงานมงคล วันนี้วันแห่งชัยชนะ ท่านผู้ว่ารณชัยบอกว่าใครมาวันนี้ขอให้สำเร็จตามปรารถนาชัยยะชัยโยนะโมพุทธายะ
ชื่นชอบโยกตามได้เลยนะคะ ปรบมือไปตามจังหวะได้เลยนะคะทุกท่านค่ะ
คุณมาริดาครับชื่นใจจริงๆนะครับได้เห็นศักยภาพของเครือข่ายสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกอำนวยการแสดงโดยท่านสุวิมลเกศศรีเกณฑ์ท่านวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ
คุณมัธิดาครับสังเกตไหมครับว่าทำไมนางรำทุกท่านถึงสวมใส่ชุดดำสีม่วงครับ
เพราะอะไรคะมีเหตุผลไหมคะ
สีประจำจังหวัดของเรานั่นเอง
อ๋อสีประจำจังหวัดของเราและหลายท่านก็สวมใส่ผ้าทอลายดอกปีบด้วยนะคะ
ขอบคุณเครือข่ายจากทั้งอำเภอวังทองและอำเภอเมืองพิษณุโลก นี่คือรำมังคละเพลีศรีสองแคว ซึ่งเรามีศูนย์มังคละครบทุกอำเภอ9อำเภอในจังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวจะแอบถามว่าท่าต่อไปคือท่าอะไร เดาสิครับท่าอะไรครับ เราเป็นเมืองแห่งนกเมืองแห่งไก่นกมีมากที่อำเภอบางระกำเรามีไก่เหลืองหางขาวนะครับนี่คือท่าอัตลักษณ์หนึ่งใน13ท่าของเรา โดยเฉพาะไก่เหลืองหางขาวช่วงองค์ประกันปีนี้สมเด็จพ ระนเรศวรมหาราชทรงพะเยาจะนำไก่เหลืองหางขาวจากบ้านยมราชหรือบ้านปรางขึ้นช้างไปกรุงหงสาวดีด้วย
ภาพถ่ายสวยงามมากนะคะนักแสดงทุกท่านนะคะใส่เต็มค่ะ ตอนนี้ภาพสวยงามมากๆนะคะ น่ารักมากหลายคนรำตามเลย
เรายังมีท่าน้ำตกงามในความขวัญของเราคือนะครับเรามีน้ำตกจำนวนมากของพิษณุโลกด้วย และยังมีท่าปักธงชัยของพี่น้องชาวอำเภอนครไทย เชื่อว่าแฟนเพจเทิดยศยอเกียรติมหาราชนเรศราชาที่รับชมในขณะนี้ทั้งชาวไทยและรับชมอยู่ต่างประเทศ รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทยไปกับเรา กดไลค์กดหัวใจมาทางเพจรัวๆเลยนะครับ ถ้าน้ำตกงาม เชอะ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  เห็นสาวน้อยแล้วไหมครับน้องไบร์ทนะครับนักแสดงนำของเราด้านหน้าอายุเพียง7 ขวบนะครับ7 ขวบมาลำได้ทั้ง13ท่า มาแล้วมาเดากันนะว่าท่านี้ท่าอะไร เชอะ เดาครับเดาครับท่าอะไรครับท่าแข่งเรือยาวประเพณีนั่นเอง ช่วงนี้น้ำน้อยต้องพายหนักๆหน่อย
ภาพมุมสูงสวยมากค่ะขณะนี้นะคะเป็นการถ่ายภาพมุมสูงอยู่นะคะ พี่ๆนาๆนะคะลำสวยต่อเนื่องเลยค่ะ ภาพกำลังสวยงามเลยนะคะ
เราจะรำให้ครบ13ท่าเพราะนี่อัตลักษณ์ประจำอำเภอต่างๆเดี๋ยวมาดูท่าต่อไปท่าอะไร ท่าอะไรครับเดาออกไหมครับท่าอะไรครับ เหมือนอะไรว่ายน้ำไหม ท่านี้เรียกว่าปลาสร้อยเล่นหาดของอำเภอบางระกำ ปลาสร้อยของเรามีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับอยากได้ตัวไหนเลือกไปได้ ชะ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  เรามีของดีของเด่นนั่นคือกล้วยป่า ตอนนี้กำลังจะหนีบกล้วยนั่นเอง นี่คือมังคละเภรีศรีสองแควครั
ขอเสียงปรบมือครับ
บ
13 ท่าสวยงามค่ะพร้อมเอกลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ถ่ายภาพได้ออกมาอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะขอบพระคุณแม่ๆนานาทุกท่านด้วย
เป็นเกียรติจริงๆครับเป็นเกียรติจริงๆขอบคุณนะ